ลดไขมันจำเป็นต้องคาดิโอไหม มันมีสองแนวทางนะครับสองความเชื่อหรือสองสายเลยดีกว่า สายหนึ่งนะครับก็บอกว่ายังไงคุณก็ต้องคาดิโอนะเวลาลดไขมันเริ่มกิน clean คุมอาหารนะครับแล้วก็เพิ่มคาดิโอไขมันก็จะลดลงถูกครับ กับอีกสายหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นนะครับแค่ตัดอาหารลงมันก็ลงแล้ว ผมจะบอกว่าผมเองเนี่ยลองมาทั้งสองสายแล้วนะฮะเรามาดูผลงานล่าสุดกันนะครับเนี่ยฮะใช้เวลาประมาณ หก สัปดาห์นะครับ ห้าหก สัปดาห์ ผมจะบอกว่าผมเนี่ยคาดิโอไปแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเอง หนึ่งครั้งนะครับ และงานแข่งรอบก่อนนะครับในงานแข่ง อรอบแรกของผมเลยเนี่ยอันนั้นเนี่ยผมคาดิโอเยอะมากนะครับ วันหนึ่งอ่ะมีหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยไม่รวม weight training อีกเกือบสองชั่วโมงเพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะครับแล้วแบบไหนมันดีนะครับผมจะมาวิเคราะห์มาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมบอกเลยว่าการคาดิโอเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็น supplement นะครับใช้คำว่า supplement นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะลดไขมันได้นะครับเราลองเปรียบเทียบกันดูนะครับถ้าเราไปคาดิโอนะครับ เพื่อต้องการจะ burn พลังงานออกเนี่ยนะครับประมาณห้าร้อยแคล เราใช้พลังงานเยอะไหมครับเยอะกับเรา control อาหารแค่กินลดลงวันละห้าร้อยแคลอ่ะอ่ะลองนึกดู แบบไหนมันง่ายกว่ากันนะครับหรือบางคนกินเกินห้าร้อยแคลแล้วคิดว่าจะไปเอาออกห้าร้อยแคล เป็นไงกินแป๊บเดียวแต่เอาออกเป็นชั่วโมงหรืออาจจะสองชั่วโมงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันไม่ง่าย control จากการกินนะครับมีผลมากกว่าแน่นอนนะครับผมยังยืนยันคำเดิมครับที่ว่าการลดไขมันเนี่ย control อาหาร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการออกกำลังกาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องทำออกกำลังนะทำครับแต่ part ที่มีผลจริงๆเนี่ยนะครับนั่นคือเรื่องของอาหารนะครับเราทำยังไงก็ได้ครับเพื่อ control นะครับแคลอรี่หรือพลังงานต่อวันเนี่ยให้น้อยกว่าที่มันใช้ออกไปนะครับซึ่งคุณจะคาดิโอหรือไม่คาดิโอก็ได้ทีนี้เรามาดูเคสที่ว่าบางคนเนี่ยทำไมจำเป็นต้องคาดิโอนะครับอย่างคุณผู้หญิงนะครับตัวเล็กๆนะครับการเผาผลาญต่อวันเนี่ยสมมุติว่าอยู่ที่ประมาณพันต้นๆ พันห้าร้อยแคลหนัก สี่สิบห้าสิบ โลแล้วอยากจะ lean อยากจะ lean ไขมันลงไปกว่านั้นอีก เขาจะต้องทานวันละเท่าไหร่ครับถ้าตามหลักเลยเนี่ยการลดไขมันครึ่งกิโลกรัม จะต้องเอาออกไป สามพันห้าร้อย แคล นั่นหมายความว่าในเจ็ดวันเราต้องทานลดลงห้าร้อยแคลถูกไหม อ่าสมมุติว่าตอนแรกเผาผลาญ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ แล้วต้องทานลดลงห้าร้อยเหลือเท่าไหร่ครับ พัน แคลต่อวันคิดว่าทำได้นานไหม อาจจะทำได้นะครับแต่ในระยะยาวมันไม่ work นะครับไม่ดีแน่นอนทานวันละพันแคล ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนไง ทานเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อย แคลไหม แล้วยอมเหนื่อยเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับเพิ่มคาดิโอเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่ง โครงสร้างนะครับของคุณผู้หญิงและ genetic พื้นฐานเดิมเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่า ก่อให้เกิดความล้าจากการคาดิโอไม่มากนะครับเพราะผู้หญิงเนี่ยมีเส้นใย ใยกล้ามเนื้อนะครับสีแดงค่อนข้างเยอะที่ ลำเลียงนะครับขนถ่ายออกซิเจนนะครับไปที่กล้ามเนื้อเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งการออกกำลังกายหนึ่งครั้งเนี่ยก่อให้เกิดความล้าไม่เท่ากับคุณผู้ชายเพราะขนาดกล้ามเนื้อขนาดตัวเนี่ยน้อยนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าหนึ่งถ้าเกิดคุณเป็น คุณผู้หญิงนะครับหรือเป็นผู้ชายก็ตามแต่มีขนาดกล้ามเนื้อไม่มากนะครับการที่คุมอาหารบวกการเพิ่มคาดิโอตรงนี้เหมาะสมครับในการลดไขมัน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มมีกล้ามเนื้อเยอะนะครับยกตัวอย่างอย่างรอบล่าสุดเนี่ยนะฮะก่อนที่ผมจะลดไขมัน ผมทานอยู่ที่ประมาณวันละ สามพันห้าร้อย แคล นะ น้ำหนักผมค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับก็คือผมเพิ่มกล้ามเนื้ออยู่นะครับ แต่ถ้าผมไม่ต้องการเพิ่มน้ำหนักระบบเผาผลาญผมจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพัน ต้นๆคือ burn วันละ สามพัน แคลอะ นึกภาพออกไหมและถ้าผมต้องการลดไขมันผมกินวันละ สองพันห้าร้อย แคล เป็นไงผมต้องคาดิโอไหมผมอาจจะไม่ต้องคาดิโอเลยนะครับซึ่งก็เหมือนที่เพื่อนๆเห็นเลยนะฮะในการลดรอบที่ผ่านมานะครับคือผมยังไม่แตะคาดิโอคือแตะไปแค่ครั้งเดียวนะครับคือทำขำๆ จะสังเกตว่ายิ่งคนที่เขามีขนาดกล้ามเนื้อเยอะนะครับมีระบบเผาผลาญที่ดีที่สูงนะครับเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องคาดิโอเลยพอทานได้เยอะเนี่ยลดห้าร้อยแคลห้าร้อยแคลเมื่อเทียบกับ สามพัน แคลมันกี่เปอร์เซ็นต์ กับคนที่ทานวันละ หนึ่งพันห้าร้อย แคลแล้วต้องลดห้าร้อยแคลมันกี่เปอร์เซ็นต์นั่นแหละฮะคำตอบคือจำเป็นต้องคาดิโอไหมถ้าต้องการลดไขมันคำตอบคือไม่จำเป็นนะครับให้ดูขนาดร่างกายเป็นส่วนประกอบถ้าเป็นคุณผู้หญิงมีขนาดตัวเล็กหรือเป็นคุณผู้ชายกล้ามเนื้อไม่เยอะเพิ่มคาดิโอเข้าไปนะครับรวมทั้งเก็บคาดิโอไว้ในช่วงที่ร่างกายมันเริ่มเขาเรียก plateau แล้วนะครับคือเริ่มตันนะครับลดไขมันไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนระบบเผาผลาญจะเริ่มลดลงมาประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่คุณเคยเผาผลาญวันละ สามพัน แคลมันอาจจะเหลือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันหกร้อย แคลทำไงถึงจะเพิ่มการใช้พลังงานเข้าไปอีกก็เพิ่มคาดิโอตรงนี้เข้าไปแต่ต้องเพิ่มอย่างระมัดระวังนะครับ มาสู่เทคนิคข้อที่สองนะครับนั่นคือให้ระมัดระวังการเพิ่มคาดิโอที่เยอะจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเป็น นักเพาะกายนะครับหรือคนที่ประกวดในแบบสายธรรมชาติจริงๆนะครับหรือลดโดยไม่มีตัวช่วยใดๆเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าการที่คุณจะไปอัดคาดิโอวันหนึ่งสองชั่วโมงแล้วก็ weight training อีกนะครับมันก่อให้เกิดความล้ากับร่างกายมากการที่เราใช้พลังงานออกไปการที่กล้ามเนื้อร่างกายระบบในร่างกายมันไปใช้พลังงานเนี่ยมันใช้แค่พลังงานไหมคำตอบคือ ไม่ใช่นะครับมันยังต้องมีวิตามินมีแร่ธาตุมีเอนไซม์กระทบกับระบบฮอร์โมนต่างๆอีกมากมายนะครับผลที่เกิดขึ้นคือทำไปนานๆเนี่ยคุณอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วอารมณ์คุณแปรปรวน นะลองเช็คดูนะครับการนอนหลับดีไหมหรือมันเริ่มลดลงหรือเริ่มนอนหลับไม่ดีแล้ว อ่าลองเช็คตรงนี้ดูนะครับ ความล้าระหว่างวันเป็นยังไงนะครับความหิวเป็นยังไงกินไปมื้อที่หนึ่งพอจะมื้อที่สองไอ้ก็ยังชิวๆแต่เมื่อไหร่นะครับคุณออกกำลังเยอะเกินไปความหิวจะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับกินมื้อที่หนึ่งเสร็จยังไม่ทันมื้อที่สองเลยสักพักเริ่มหิวแล้วแล้วความหิวทำให้กระทบกับการทำงานในชีวิตประจำวันแบบนี้ work ไหมคำตอบคือไม่ work ให้ลองสังเกตตัวเองนะครับว่าคุณคาดิโอแค่ไหนถึงพอดีอย่างในรอบแรกที่ผมคาดิโอไปเนี่ยวันละเกือบสองชั่วโมงเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า ทำจริงได้ยากมากๆนะครับถ้าคุณไม่ได้มีเวลานะเท่าผมนะครับแม้แต่ผมเองเนี่ยผมจะไปสอนนักเรียนผมจะไปคิดคอนเทนต์อ่านงานวิจัยผมยังสมองเริ่มเบลอเลยนะครับเพราะเราออกกำลังกายเยอะเกินไป สู้ออกกำลังกายแต่พอดีแล้ว control จากอาหารเอานะครับแบบนี้ความล้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับและมันจะสามารถลดไขมันได้นานกว่า การที่เราไปโหมหนักๆเฮ้ยกินเยอะก็ได้แต่คาดิโอวันละสองชั่วโมงคุณอาจทำได้แค่เดือนเดียวไม่ไหวแล้วนะครับไม่เชื่อลองดูนะครับแต่คุณค่อยๆลดนะออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ control อาหารหน่อยนะครับแบบเนี้ยคุณทำอาจจะได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยนะครับคือการ diet ยาวในรอบล่าสุดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถติดตามจากคลิปสั้นที่ผมจะทยอยลงได้เลยนะครับว่าผลเนี่ยออกมาเป็นยังไงนะให้ดูเรื่องของความล้าด้วยนะผมแนะนำถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับ วันละสามสิบนาทีเพียงพอแล้วนะครับ ถ้าใครนับก้าวเดินเนี่ย ก้าวเดินระหว่างวันประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ก้าวแล้วก็คาดิโอสามสิบนาทีหรือถ้าเกิดคุณไม่สนใจคาดิโอเนี่ยคุณจะดูแต่ก้าวเดินก็ได้นะครับก็วันละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ก้าวเนี่ยผมว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการลดไขมันและถ้าการลดไขมันเริ่มช้าอยากให้เร็วขึ้นก็ดันขึ้นไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ก้าวต่อวันนะประมาณนี้นะครับ ให้ดูว่าเราสังเกตไหมว่าทำไมนักเพาะกายเนี่ยนะครับเขาถึงคาดิโอโดยการเดินชัน อ่า ลองคิดกันดูนะครับทั้งทั้งที่จริงๆการวิ่งมันก็ได้เหมือนกันนะครับการไปออกกำลังกายอย่างอื่นมันก็ได้เหมือนกันเพราะเราต้องคำนึงถึงสิ่งที่เรียกว่า stimulus fatigue ratio ด้วยอัตราส่วนระหว่าง การ burn ออก กับความล้าที่ได้ burn ห้าร้อยแคลเท่ากัน แต่แบบไหนความล้าจะต่ำที่สุด นะผมบอกเลยการเดินชันเนี่ยมันจึงกลายเป็นแบบโอ้โหมาตรฐานเลยนะครับนี่คือที่มาที่ไปนะเพราะมันก่อความล้าต่ำที่สุดไม่ใช่เพราะมัน burn ไขมันดีที่สุดไม่ใช่คุณไปวิ่งก็ได้ไปว่ายน้ำไปทำอย่างอื่นไปทำกิจกรรมที่คุณชอบก็ได้แต่เลือกการ burn ที่ ก่อให้เกิดความล้าต่ำที่สุดหรือมีการ stimulus fatigue ratio ตรงนี้สูงนะครับเหมือนการ weight training เนี่ยเล่นท่าเดียวกันนะครับแต่คนหนึ่งโฟกัสได้มากกว่าเขาจะเกิด stimulus ไปที่กล้ามเนื้อและความล้าต่ำกว่าคนที่โหใช้น้ำหนักมหาศาลเลยแล้วยกแบบเวียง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  ได้กล้ามเนื้อไหมได้แต่น้อยความล้าเป็นไงความล้าเยอะนะครับ เหมือนกันครับการคาดิโอเหมือนกัน burn เท่ากันแต่เลือกสิ่งที่ทำให้เกิดความล้าต่ำที่สุดนะครับเพราะการลดไขมันเมื่อคุณทำไปสักพักคุณจะเจอแน่นอนผมบอกเลยไม่ช้าก็เร็วความล้าการนอนหลับไม่สนิทความหิวที่เพิ่มขึ้น เราจะ control ตรงนี้ลดความล้าเลือกเวลาคาดิโอให้เหมาะสมครับ มาในเทคนิคข้อสุดท้ายแหละนะครับก็จะเป็นเรื่องของใครที่เน้นเรื่องของการแข่งขันนะครับผมบอกเลยว่า โดยเฉพาะสายธรรมชาตินะครับใครที่แข่งแบบธรรมชาติจริงๆเนี่ยคือไม่มีตัวช่วยเลยเนี่ย คุณนอกจากคุณต้องระวังเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับ ให้ save การคาดิโอแบบอัดหนักนะครับไปไว้ในช่วงสุดท้าย อ่าหมายความว่าเฮ้ยช่วงนี้เราจะบางคนอาจจะไม่ต้องแข่งขันก็ได้อาจจะต้องใช้หุ่นและเหลือเวลาอีกเดือนเดียวทำยังไงมันจะลงทันอัดไปเต็มที่เลย save คาดิโอแบบหนักๆไปไว้ในช่วงสุดท้าย save การลดอาหารหนักๆไปไว้ในช่วงสุดท้ายตอนแรกคุณต้องวางแผนให้มันยาวก่อนอย่าไปรีบนะครับผมถึงบอกไงถ้าคุณทำ mini cut เนี่ยลดไขมันเร็วๆเนี่ยมันทำได้ไม่นานนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีเวลาคุณวางแผนเลยค่อยๆลดอาหารนะครับ ระยะยาวนะครับแบบนี้คุณจะทำได้นานกว่าสามารถลดไขมันได้มากกว่าแล้วถ้าไม่ทันค่อยไปเร่งเอาในช่วงสุดท้ายนะครับอย่างคนที่แข่งขันเนี่ย เขาต้องพยายามทำให้ร่างกายแห้งที่สุดแห้งที่สุดก็คือไขมันเหลือน้อยที่สุดอย่างน้อยเนี่ย หยิบไขมันที่หน้าท้องมาเนี่ยต้องบางเฉียบ ซึ่งมันทำได้ยากนะผมบอกเลยมันต้องให้เวลาคุณจะไปทำสั้นๆเนี่ยนะครับมันก็จะลดได้ไม่สุดนะครับคุณจะต้องมีเวลาให้มันและถ้าช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับการลดเนี่ยมันไม่ทันนะครับภาษาอังกฤษเขาจะเรียกแล้ว do whatever it takes คือเต็มที่ใส่สุดเลยนะครับคุณ save ตรงนั้นเนี่ยเอาไว้ใช้ช่วงสุดท้าย ไม่ใช่ไปใส่สุดแต่แรกนะครับผลคือคุณจะลดไขมันได้ไม่นานนะครับและนี่ก็เป็นแง่มุมของการคาดิโอนะครับที่ประสบการณ์ของผมเองนะครับรวมทั้งจากประสบการณ์การโค้ชนักเรียนมามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะครับในส่วนของออนไลน์นะครับก็มาสรุปให้กับเพื่อนๆฟังนะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะมีแผนคาดิโอยังไงนะครับจะออกแบบโปรแกรม weight training ยังไง control อาหารแบบไหนถึงจะดีอยากมีคำปรึกษา มีโค้ชให้คำปรึกษาเนี่ยผมก็มีคอร์สออนไลน์ครับข้างล่างนี้ก็สามารถสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับอยากให้ทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติมหรือสงสัยจุดไหนคอมเมนต์กันมานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์ Gundam ครับ